ใครคิดถึงคุณเวลานี้เรามาดูกันนะทุกคนเป็นดวงแรนดอมนะเป็นดวงโดยรวมนะ ใครคิดถึงคุณเวลานี้ เรามาดูกันนะเป็นดวงโดยรวมนะทุกคน คนที่คิดถึงคุณคือใครนะเรามาดูกันเป็นดวงโดยรวมนะทุกคน คนที่คิดถึงคุณเวลานี้เขาคือใคร ห้าใบนะทุกคน คนที่คิดถึงคุณนะเวลานี้เขาคือใครเรามาดูกันนะทุกคน ธาตุดินประสบการณ์มังกรนะทุกคนคนนี้เป็นคนธาตุดินนะ ธาตุดินประสบการณ์มังกรทุกคนเขาคิดถึงคุณมากนะคนคนนี้เขาคิดถึงคุณจริงๆนะ สามไม้เท้าเมษสิงห์ธนูธาตุไฟนะเขาคิดถึงคุณมากนะทุกคนแต่ละใบเขาคิดถึงคุณจริงๆนะคนนี้ เป็นคนคิดถึงคุณนะ คนนี้คนทางไกลนะทุกคน สามถ้วย เขามีความยินดีที่จะมาหาคุณมาตกลงมาพูดคุยกับคุณนะทุกคนมาเจรจากับคุณนะ เขาอยากจะมาหาคุณมี อยากมีการเฉลิมฉลองกับคุณนะทุกคนคนคนทางไกลคนนี้นะเขาอยากคิดถึงคุณอยากมาหาคุณนะ เขาส่องคุณนะทุกคน เขาส่องคุณนะคนคนนี้จะมีการเดินทางด้วยนะเมษสิงห์ธนูธาตุไฟนะทุกคนคนนี้คนนี้อายุน้อยกว่าคุณนะทุกคน มาขยายไพ่นะ อืม บางครั้งก็มีความอึดอัดนะบางครั้งมีความเสียใจบางสิ่งบางอย่างอยู่ เขามีความคิดถึงคุณมากนะคนคนนี้ คนทางไกลคนนี้คิดถึงคุณมากนะทุกคน มีความเพ้อฝัน มีความจินตนาการต่างๆนานานะ คนคนนี้ สี่ถ้วยคิดถึงคุณมากนะ นั่งคิดถึงคุณมากนะทุกคน เขาอยากจะมาพูดคุยกับคุณนะสามเหรียญประสบการณ์มังกรนะทุกคนตามหน้าไพ่นะ เขาอยากจะกลับมาเจรจาก็อยากจะมาพูดคุยกับคุณอยากมาตกลงบางสิ่งบางอย่างกับคุณนะทุกคน เขาคิดถึงคุณมากนะเขาคิดถึงคุณมากนะเขาอยากจะมาเฉลิมฉลองกับคุณนะทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาเขาเคยเสียใจเขาเคยผิดหวังนะเขาคิดถึงคุณฝันเห็นคุณเพ้อฝันถึงคุณนะทุกคน เขาส่องคุณนะคิดถึงคุณมากนะ เขาอยากจะมาเจรจามาพูดคุยกับคุณนะสามเหรียญประสบการณ์มังกรนะทุกคน คนทางไกลเขาอยากมาคุยกับคุณอยากมาพูด เจรจากับคุณนะมา เจรจาพูดคุยกับคุณนะทุกคนประสบการณ์มังกรธาตุดินนะทุกคน